สวัสดีครับนักเรียนที่เตรียมตัวสอบสอวน.คอมพิวเตอร์นะครับ มาพบกันใน อี พี ที่ สองสำหรับฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm นะครับ ก็มาทำโจทย์กันต่อเลยนะครับ ต่อที่ข้อ เก้า ก็ยังเป็นโจทย์ง่ายอยู่นะ โจทย์ง่ายอยู่นะครับอ่ะข้อ เก้า นะครับเขาให้ e ยกกำลัง x กำลังสองคูณ ln ห้าครูเปลี่ยนเป็น log นะ log ฐาน e นั่นเอง ln ห้านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น e ยกกำลัง x กำลังสองเขียนให้ดูก่อนนะครับ ln ก็เป็น log ฐาน e นะครับ log ห้าฐาน e นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าน้อยกว่า ห้า ยกกำลัง x แล้วก็ครูใช้สมบัติของ log ที่ว่าเอานี้มายกกำลังได้นะครับ ก็จะกลายเป็นยังไม่ปลด log นะ เขียนไว้ให้เห็นก่อนนะครับ log ฐาน e ตัวนี้ก็เป็น ห้า ยกกำลัง x กำลังสองแบบนี้นะครับ น้อยกว่า ห้า ยกกำลัง x แล้วเรามาปลดโดยใช้สมบัติที่ว่า a ยกกำลัง log x ฐาน a ปลดลงมาได้เท่ากับ x เลยแบบนี้ x ก็คือตัวก้อนที่อยู่หลัง log แบบนี้ ดังนั้นเราก็จะปลดก้อนนี้ลงมาได้เลยนะครับ โดยสมบัติของ log เราก็จะได้ว่า ห้า ยกกำลัง x กำลังสองเนี่ยน้อยกว่า ห้า ยกกำลัง x แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใช้สมบัติของ exponential นะครับ ก็คือเราดูฐานมันแล้วมันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นก็ปลดเลขชี้กำลังลงมาได้เลย ก็เป็น x กำลังสองน้อยกว่า x ก็ย้ายมาก็ถือว่าง่ายนะ อันนี้นะครับ น้อยกว่าศูนย์แบบนี้ก็ดึงตัวร่วมออกไปนะครับ แบบนี้ ก็ใช้เส้นจำนวนนะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง กับ ศูนย์ บวกลบบวกนะครับอ่ะมาต่อด้านนี้ ก็แปลว่าอสมการคูณกันน้อยกว่าศูนย์เอาช่วงที่เป็นลบมาตอบดังนั้น x ของเราก็อยู่ในช่วงน้อยเอ้ยมากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งซึ่งในนั้นเขาตอบอยู่ในรูปช่วง ซึ่งบอกเป็นลอนนะอ่ะก็ไม่ใช่นะ แบบนี้ไม่มีคำตอบนะครับ คือถ้าตอบเป็นช่วงมันต้องเป็นช่วงแบบนี้นักเรียน ช่วงเปิดศูนย์ถึงหนึ่งแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปข้อ สิบ มีแก้โจทย์นะครับ นิดนึงนะครับครูพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตกไปนะครับ แก้เป็นตามสีแดงนะนะครับอ่ะไปข้อที่ สิบ นะครับ ข้อที่ สิบกำหนดให้ a มากกว่าศูนย์นะครับ แต่น้อยกว่า b และน้อยกว่า หนึ่ง คือทั้ง a และ b น้อยกว่า หนึ่ง คือมากกว่าศูนย์และน้อยกว่า หนึ่ง ทั้ง a และ b แล้วก็ a น้อยกว่า b อันนี้ครูว่ายกตัวอย่างเอาน่าจะเห็นชัดกว่า อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยข้อที่หนึ่งครูยกตัวอย่างเลยเขาบอกว่า log a ฐาน x x มากกว่าหนึ่งนะนักเรียน log a ฐาน x จะมีค่าน้อยกว่า log b เราครูยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ สมมุติว่าครูสมมุติว่า a เป็นหนึ่งส่วนสี่นี่ a เป็นหนึ่งส่วนสี่ b เป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราจะเห็นว่า a น้อยกว่า b นะยกตัวอย่างให้เห็นเลย แล้วเราลองใส่ค่า log เข้าไปดูนะครับ log ฐานฐาน x นี่แหละนะครับ ฐาน x เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่แบบนี้นะครับ แล้วเทียบกันนะกับ log ฐาน x นี่แหละนะครับ หนึ่งส่วนสองแบบนี้นะครับ โอเคไหม เพราะว่า x มันเป็นฐานที่มากกว่าหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับใส่ log ลงไปแล้วเนี่ยปลดลงมาเป็นไงครับปลด ค่า log แล้วก็ยังยังต้องเป็นไงอยู่ครูใส่เป็นสีนี้ให้เลยนะครับค่า log เนี่ยก็ยังต้องน้อยกว่าอยู่ดี ถูกไหมอ่ะเทียบกันอย่างนี้ก็ได้นะครับเทียบกันอย่างนี้ก็ได้จัดไหมไม่ต้องจัดก็ได้เนาะครูว่าเห็นชัดเจนอยู่แล้วข้อนี้นะครับแทนค่าแบบนี้ก็พอแล้ว มาดูข้อสองนะครับ ข้อที่สองเราก็จะแทนค่าให้ดู x มากกว่าหนึ่งนะครับ x มากกว่าหนึ่งเนี่ยก็ a กับ b นะครับค่าครูแทนค่าไปครูแทนเหมือนเดิมเลยนะแทน x แทน a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่แทน b เท่ากับหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมถ้าแทนลงไปปุ๊บข้อสองก็จะกลายเป็น log x x มากกว่าหนึ่งนี้นะก็คือเป็นหนึ่งส่วนสี่กับ log x ฐานเป็นหนึ่งส่วนสองนะปรับฐานใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้น ปรับฐานใหม่ก็กลายเป็น ลบ หนึ่งส่วนสอง แป๊บหนึ่งนะ สองกำลังสองกลายเป็นสองยกกำลังลบสอง อ่าลบหนึ่งส่วนสอง log x ฐานสองแบบนี้โดยสมบัติของ log ไม่รู้จำได้กันไหมนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็น อ่าลบหนึ่ง log x ฐานสองแบบนี้เราจะดูว่ามันน้อยกว่ากันจริงหรือเปล่านะครับดูนะจริงหรือเปล่าแบบนี้ ปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครูปลดล็อกออกไปนะครับล็อกมันเท่ากันใช่ไหมปลดล็อกออกไปคำว่าปลดล็อกออกไปนี่ปลดออกเลยนะเนี่ยนี่ปลดออกเลยถามมันเท่ากันแล้วเนี่ยปลดออกได้เลยนะครับพอปลดออกไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามันได้เป็นลบ หนึ่งส่วนสอง กับลบหนึ่งเนี่ย ไอถ้าเราจะเขียนเครื่องหมายแบบนี้มันเป็นไงครับมันไม่จริงนะครับมันไม่จริงนะเป็นเท็จนี่เวลาปลดออกมันไม่เหมือนกับฝั่งด้านนี้ปลดออกมามันน้อยกว่ากันจริงนะครับแบบนี้ นี่มันเป็นหนึ่งส่วนสี่ กับหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันจริงนะครับแบบนี้มันไม่เหมือนกันนะดังนั้นข้อข้อหนึ่งถูกข้อสองผิดนั่นเองนะครับ นะแค่ใช้สมบัติของล็อกธรรมดานะครับก็ ยกตัวอย่างเพื่อขัดแย้งนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็ตอบข้อ กอไก่เลยไปดูซ้ำอีกทีก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นสมบัติของล็อกนะครับ อ่ามาดูพิสัยนะครับ เห็นไหมตั้งแต่เรื่องฟังก์ชันแล้วใช่ไหมทั้ง ทั้งพิสัยคือพิสัยนี่คือ range นะเขาใช้ภาษาไทยนะโดเมนกับ range เขาใช้ภาษาไทยนะครับพิสัยนี่คือ range นั่นเองนะครับ เห็นไหม ตามมาออกถึงอันนี้ด้วยนะครับซึ่งข้ออย่างนี้นักเรียนถ้าใครวาดกราฟได้มันก็จะเร็วนะครับ fx นี่คือ y ใช่ไหม y เท่ากับสองยกกำลัง x เนี่ยนักเรียนวาดกราฟได้เนี่ยครูว่าพาวาดกราฟนี่ง่ายสุดแล้วนะครับ กราฟ exponential นะครับ กราฟฟังก์ชัน exponential ที่ ที่เป็นยังไงนะที่ฐานมากกว่าหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งอยู่มันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ฐานเนี่ยสองนี่มากกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับสองมากกว่าหนึ่ง นะครับก็กราฟ นี่ อันนี้คือ y เท่ากับ สองกำลัง x แบบนี้ เราก็จะบอก range ได้นะครับ range ของ f ของข้อนี้ range ของ f นะครับ range คือค่า y ค่าแกน y ค่าแกน y ก็ลู่เข้าหาแกน x ก็คือเกือบจะเป็นศูนย์แต่ไม่ตัดไม่แตะนะ แค่ลู่เข้าหานะนักเรียนนะครับ แล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็จะได้ว่าอ่า range ก็คือ ศูนย์ ถึงอนันต์นั่นเอง ศูนย์นี่คือไม่นับนะ ไม่เป็นศูนย์นะ แค่มากกว่าศูนย์นะครับ ก็ตอบข้อคอควายได้เลยนะครับ ไปต่อข้อที่ สิบสอง นะครับ ข้อ สิบสอง ก็คำนวณหน่อยก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ ข้อ สิบสอง นะ ข้อ สิบสอง โจทย์ให้ f(x) มาเท่ากับ สิบยกกำลัง x เขาบอกว่าเมื่อ x เป็นจำนวนจริงบวก แล้วก็ a กับ b เป็นสมาชิกของ range f เป็นสมาชิกของ range f นี้เขาพูดกำกับไว้ใช่ไหมตามนิยาม ตามนิยามใช่ไหม ดังนั้นเราก็มาหาที่อะไรล่ะ อ่า invert เลยก็แล้วกัน หา invert เลย ก็จาก f(x) เนี่ยเราก็เขียนเป็น y เลยนะครับนี่นะครูเขียนตรงนี้นะ หาแบบธรรมดาเลย y เท่ากับ สิบ ยกกำลัง x เนี่ย เราจะหา invert ใช่ไหมเราก็สลับตัวแปรเลยนะครับนี่หาแบบธรรมดา สลับตัวแปรปุ๊บเราจะได้ x เท่ากับ สิบ ยกกำลัง y อ่าอันนี้คือหาแล้วเราจะเขียน y เท่ากับเทอมของ x ใช่ไหม เราต้อง take log เข้าไปนั่นเอง โอเคไหม take log ฐาน สิบ เข้าไปนะครับ ก็ log x ฐาน สิบ ด้านนี้ก็เป็น log สิบ ยกกำลัง y ฐาน สิบ แบบนี้นะครับ ก็ปลดลงมาได้เป็น y อันนี้คือ y y นี่คืออะไรครับ y นี่คือ f inverse แล้วนะครับ y ที่เราหาได้จากการสลับตัวแปรแล้วคือ f inverse ดังนั้น f inverse ของ x ก็คือ log x ฐาน สิบ นั่นเอง นี่คือ f inverse นะ คือเราต้องหาตรงนี้ให้ได้ก่อน โจทย์พูดถึงอะไรครับ โจทย์พูดถึงโจทย์ให้เราหา f inverse ของ ab ส่วนด้วย f inverse ของ b เราก็แทนค่าเข้าไป f inverse ของ ab ก็คือแทนที่ x ด้วย ab นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เป็น log อ่า ab ฐาน สิบ นะ ส่วนด้วย log b ฐาน สิบ แบบนี้ ข้อนี้จะทำยังไง ข้อนี้ก็จริงๆ ครูว่าในมุมของครูว่าครูว่าสวยอยู่นะ ข้อนี้ คือมันไม่ได้ยากจนเกินไป ข้อสอบสอวนคอมเนี่ยคณิตศาสตร์ไม่ควรจะยากจนเกินไป เพราะออกทุกหัวข้อ ถ้ายากนี่ก็โหดร้ายมากนะ โอเค ก็ยุบฐานนั่นเอง ตรงนี้ยุบฐาน log ไม่รู้จำได้กันไหมนะครับ มันเป็นฐาน สิบ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมฐาน สิบ ที่เขาไม่เขียนเนี่ยนี่ยุบตัดฐาน สิบ ออกเนี่ยเอาตัวข้างล่างขึ้นไปเป็นฐาน เขียนใหม่มันก็จะได้กลายเป็น log นี่คือการยุบฐานเนาะ ก็จะเป็น log ab นะครับ ฐาน b แบบนี้อ่ะครูมาต่อด้านนี้นะ ก็แยกเป็น log อ่า a ฐาน b บวกด้วย log b ฐาน b นั่นเองนะครับ ก็เขียนใหม่นะครับ ก็จะได้เป็น log A ฐาน B เขียนให้ห่างๆนะเดี๋ยวมันเอามาบวกกันนะครับห่างๆแบบนี้นะครับหนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งเราก็หาค่าได้แล้วสลับที่แค่นั้นเองสลับที่มาอยู่ข้างหน้าก็เป็นหนึ่งที่เข้ามาเขียนข้างหน้าเพราะว่ากลัวหลงเอามาบวกกับ A นะครับนี่แบบนี้ดังนั้นก็ตอบได้เลยถือว่านะกำลังดีไม่ต้องยากมากนะครับประมาณนี้คือคือในในมุมของครูข้อสอบที่จะเอามาคณิตศาสตร์ที่จะเอามาถามในสอวนคอมเนี่ยควรจะถามให้ให้นักเรียนเข้าใจ concept ในคณิตศาสตร์ concept ในคณิตศาสตร์ข้อนี้คืออะไรหา inverse ของฟังก์ชัน exponential ได้แล้วก็หาเห็นไหมหา inverse ของเรามี f inverse ของ x อยู่ก็แทนค่าลงไปก็คือใช้ความเป็นฟังก์ชันในตอนของอ่าเรื่องฟังก์ชันมาช่วยนั่นเองแค่มันเป็นฟังก์ชัน exponential เปลี่ยนมาเป็น log เท่านั้นเองนะครับใช้ concept นี้ครูว่ากำลังดีเลยนะครับอ่าไปต่อข้อ สิบสาม นะ ไปต่อข้อ สิบสาม นะครับ ข้อ สิบสาม แนวคล้ายๆกันไหมคล้ายกันไม่คล้ายคือมันเอาไปปนกับฟังก์ชันม สี่นึกออกไหมเราจะหาฟังก์ชัน composite เห็นไหมพวกเราไปย้ำไปดูในในอ่า YouTube ที่ครูครูทำไว้ให้อยู่พอสมควรนะครับฟังก์ชัน composite ในม สี่ ทำให้เยอะอยู่นะครับอ่ะเขาให้ fx มาเท่ากับสามยกกำลัง สอง x นะครับแล้วก็ gx เท่ากับ log ของ สาม x นะฐานเก้านะ x มากกว่าศูนย์นะครับ x มากกว่าศูนย์ให้หา gof ของ x นักเรียนต้องเข้าใจตัว gof ของ x นะอ่ะครูเอาตัวโจทย์มาเลยนะโจทย์ที่เขาถามมาเลยนะครับ gof ของ x บวกกับ fog ของ x แบบนี้นะครับเท่ากับก็คือกระจายออกมามันก็คือ g ของ fx เห็นไหมความเป็นฟังก์ชัน composite นะครับ f ของ gx ครูว่ามันสวยงามดีมันง่ายอ่ะมันไม่ได้ยากจนเกินไปแต่เราต้องมี concept นั่นเองเราก็แทนเข้าไปนะครับแทน fx เป็นสามยกกำลัง สอง x เห็นไหมแทนที่ x ส่วน f ของ gx ก็เป็น f gx ก็คือ gx มันเป็น log นะนะครับดังนั้นดังนั้นเออครูแทนผิดที่หรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะ g ของอ๋อยังไม่ได้แทนค่าเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็น f ของ gx gx ครูแทนเข้าไปก่อนนะมันก็คือเป็น f ของ log แบบนี้นี่แทนเข้าไปแบบนี้ก็แทนค่าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาค่านะ g เรามี gx อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้น g ของสามกำลัง สอง x ก็ต้องเป็น log ฐานเก้านะ log ฐานเก้านะครับสามก็มีอยู่แล้วก็แทนที่ x เป็นสามยกกำลัง สอง x แบบนี้นะครับบวก f ของ log f ของ log ก็เป็นสามยกกำลังสองแทนที่ x เป็นแทนที่ x เป็น log ฐานเก้าของ สาม x แบบนี้อย่าหลงนะเรียนเขียนดีๆนะครับอาจจะหลงเพราะตาลายหรือเปล่าข้อนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วตัวนี้ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรดี log ฐานเก้านี่ก็แยกกันนะครับแยกกันแยกกันหมายความว่าสองตัวนี้มันเป็นสามคูณอยู่เนี่ยนี่แยกนะครับ log ของผลคูณเท่ากับผลบวกของ log นี่ก็แยกเป็นอันนี้เลยก็เป็น log อืมเขียนอ่านไม่ออกเลยครู อ่า log สามฐานเก้าบวกกับ log สามยกกำลัง สอง x นี่คือแยกกันแบบนี้นะครับนี่แยก log ผลคูณเป็นผลบวกของ log แล้วก็บวกกับอีกอันนึงนะครับ ครูก็เปลี่ยนเป็นอะไรดีล่ะ เปลี่ยนให้มันเป็น อ่าสามกำลังสองเนี่ยซึ่งมันคือเก้านะยกกำลังแบบนี้ แบบนี้ครูเขียนเพื่อที่จะรวบในนี้เลยดีไหม ยังไม่ต้องรวบก็ได้เนาะเดี๋ยวเผื่อน้องที่เพิ่งเรียนนะครับมอต้นอ่ะตรงนี้ก็ ทำยังไงต่อล่ะก็เปลี่ยนให้มันเป็นฐานสามได้นี่ข้อนี้ใช่ไหม ก็เป็นล็อกเก้าเนี่ยเป็นสามยกกำลังสองอ่ะใส่วงเล็บหน่อยกลัวงงนะครับบวกกับล็อกตัวนี้เก้าเนี่ยครูก็เขียนเป็นสามยกกำลังสองตัวนี้ก็เป็นสามยกกำลัง สอง x แบบนี้ตัวนี้ก็เขียนให้เป็นเก้ายกกำลังล็อก สาม x แบบนี้ก็ใช้สมบัติของล็อกนะครับสมบัติของล็อกก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองล็อก สามฐานสามบวก อ่า หนึ่งส่วนสองแล้วก็คูณเอา สอง x ลงมาข้างหน้าใช่ไหม คูณอยู่กับล็อก สามฐานสามอันนี้ก็ใช้สมบัติ a ยกกำลังนะครับ a ยกกำลังล็อก x ฐาน a มีค่าเท่ากับ x ก็ปลดออกมาเหลือเป็น สาม x เลย ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นล็อกมีค่าเป็นหนึ่งอันนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะตัวนี้ก็เลยเหลือเป็นหนึ่งส่วนสองตัวนี้ตัดกันก็จะเหลือเป็นบวกกับ x ตัวนี้ก็เป็น สาม x ดังนั้นรวมกันเรียบร้อยก็จะได้เป็น สี่ x บวกด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับโอเคนะ อันนี้ก็ มันมีหลาย concept นะข้อนี้นึกออกไหมสมบัติของล็อกแน่นอนในหนึ่งข้อใช้หลายอันอยู่แล้วนะครับก็ตอบข้อขอไข่ได้เลยนะครับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าไปต่อที่ข้อสิบสี่เลยนะครับ นะค่อยไปหยุดดูเอานะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่ข้อสิบสี่ ข้อนี้ก็ถามง่ายๆสบายๆเข้าใจ concept โจทย์ให้ log x ฐานสี่เท่ากับ y มาโจทย์ให้หา log x ฐานสิบหกเอาตัวที่เขาถามมาหาเลยนะครับ log x ฐานสิบหกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอะไรดีเปลี่ยนเป็น log สิบหกก็เป็นสี่ยกกำลังสองนะครับนี่ log x แบบนี้ใช้สมบัติของ log ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง log จำได้ไหมสมบัตินี้ นะครับก็แทนค่าได้เลยนะครับหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะครับแทนค่าได้เลยนะครับ log ตัวนี้ก็คือเป็น y นะครับหรือหรือ y ส่วนสองนั่นเองเขียนใหม่นะครับก็ตอบได้เลยคือข้ององู นะข้อนี้ก็ง่ายนะครับ ไปต่อข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบห้าเป็นการหาค่า log ที่เป็นตัวเลขแบบนี้ครูว่าแค่จำสมบัติของ log ได้ก็โอเคแล้วนะครับ แบบนี้อ่ะครูเท่ากับต่อเลยนะจากโจทย์ครูก็เปลี่ยนฐานนะครับเปลี่ยนฐาน log สี่ฐานหกครูก็เปลี่ยนเป็น log สี่ฐานสิบฐานสิบคือไม่เขียนฐานนะ หารด้วยล็อกหกฐานสิบเปลี่ยนฐานล็อกนะคูณวงเล็บนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มีค่าเท่ากันนะแบบนี้นะครับวงเล็บแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นล็อกหกฐานสิบครูก็หารด้วยล็อก แปดฐานสิบคูณ ล็อกแปดฐานสิบ ฐานสิบอยู่แล้วเขาเขียนสิบให้หรือเราอุ้ยโทษที อ่ะครูเขียนแค่นี้ได้ไหมนี่ คือไม่เขียนฐานก็ได้ไงฐานสิบเนี่ยเป็นที่รู้กันนะครับคราวนี้ตัดทอนเลยนักเรียนตัดทอนเลยนะครับนี่ตัดทอนได้แบบนี้เลยแบบนี้เลยก็จะเหลือแค่ล็อก สี่ฐานสิบเหลือแค่ล็อกสี่ฐานสิบนะครับ ล็อกสี่ฐานสิบแบบนี้ซึ่ง ก็คือสองยกกำลังสองฐานสิบก็ดึงลงมาข้างหน้าก็เป็นสองล็อก สองฐานสิบแบบนี้เลย โอเคนะตอบข้อหนึ่งนั่นเองข้อกอนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคไปต่อที่ข้อสิบหกอันนี้น่าจะเอาแค่สิบหกข้อก็พอเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะครับ ข้อสิบหกนะครับอันนี้ก็ใช้การเปลี่ยนฐานล็อกนะนักเรียนนะจากโจทย์ จากโจทย์ หนึ่งคือเศษหนึ่งอยู่ใช่ไหมตรงล็อกหนึ่งร้อยฐานสองเนี่ยครูก็เปลี่ยนให้เป็นฐานฐานสิบเลยนะครับ ก็เป็นล็อก หนึ่งร้อยฐานสิบ หารด้วยล็อก สองฐานสิบนะครับอย่าลืมอย่าลืมเศษส่วนยาวๆนะตัวนี้เศษส่วนยาวๆเนี่ยนะครับแล้วก็หนึ่งนี่เศษส่วนยาวๆแบบนี้ก็เช่นเดียวกันก็เปลี่ยนเป็นล็อกหนึ่งร้อยฐานสิบ หารด้วยล็อก ห้าฐานสิบเปลี่ยนการหารเป็นการคูณกลับส่วนขึ้นไปเป็นเศษนักเรียนก็จะได้ส่วนคือตัวนี้นะมองให้ออกนะนักเรียนส่วนคือตัวนี้กลับขึ้นไปแบบนี้นะครับนะก็จะได้เป็นล็อก สองฐานสิบหารด้วย ล็อก หนึ่งร้อยฐานสิบแบบนี้ก็บวกด้วย อ่าเอาห้าขึ้นไปนะครับ ล็อกห้าฐานสิบหารด้วยล็อก หนึ่งร้อยฐานสิบอ่าครูมาต่อด้านนี้พวกเราก็จะเห็นว่ามันใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนธรรมดาประถมแล้วแบบนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะ ใช้ก็ส่วนเท่ากันใช่ไหมการบวกเศษส่วนส่วนเท่ากันก็นำเศษบวกกันก็จะได้กลายเป็นล็อก สองฐานสิบบวกล็อกห้านี่ใช้ความรู้ประถมเลยนะครับ นี่ ประถมที่แบบป สี่ ด้วยนะนักเรียน <laughs> การบวกเศษส่วนที่ส่วนเท่ากันนี่ความรู้ป สี่ เลยนะครับก็รวบเป็นส่วนตัวเดียวใช่ไหมก็เป็นล็อก ล็อกหนึ่งร้อยล็อกหนึ่งร้อยครูเขียนเป็นสิบยกกำลังสองก็แล้วกันฐานสิบแบบนี้นะครับอ่าตัวเศษ อ่าผลบวกของล็อกก็คือล็อกของผลคูณนะครับก็เป็นล็อกสิบ สองคูณห้าแบบนี้นี่คือล็อกของผลคูณแบบนี้นะครับข้างล่างก็ดึงเลขชี้กำลังลงมาก็เป็นสองล็อกสิบฐานสิบแบบนี้นะครับอ่าครูตัดมาตรงนี้ก็แล้วกันนะตรงนี้ก็กลายเป็นล็อกสิบฐานสิบใช่ไหมล่ะ เนี่ยข้างล่างก็เป็น สอง คูณด้วย log สิบฐาน สิบ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ซึ่ง log สิบฐาน สิบ มีค่าเป็น หนึ่ง ดังนั้นเขียนใหม่ก็เป็นแค่ หนึ่ง ส่วน สอง ตัวนี้สวยงามนะครับ ตอบข้ององูนั่นเองนะครับนะกำลังดีโจทย์ประมาณนี้สำหรับสอวนคอมนะไม่ต้องยากเกินไปอ่ะให้คอนเซปต์แม่นๆแค่นั้นพอนะครับอ่ะสำหรับ อี พี ที่ สอง ของฟังก์ชัน exponential แล้วก็ฟังก์ชัน logarithm ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ